สวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับรายการศรรักลิเกนักพยากรณ์นะครับ วันนี้เราก็มาพยากรณ์ก็ยังอยู่ใน พระนครกรุงเก่าพระนครศรีอยุธยานะครับประวัติศาสตร์นะครับมรดกโลกนะครับอุทยานประวัติศาสตร์มรดกโลกนะครับที่เรามาพบกับท่านผู้ชมนะครับก็พระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เราจะมาดูดวงกัน12ราศีนะครับไม่รู้ว่าดวงชะตาของท่านในครึ่งปีแรกจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับรู้เอาไว้กันรู้ทันเอาไว้แก้นะครับเรามาดูดวงกันท่านที่เกิดราศีตุลนะครับเกิดตั้งแต่17ตุลาไปถึง15พฤศจิกายนนะครับว่าดวงชะตาท่านจะเป็นอย่างไรหรือลัคนา ราศีคนที่เกิดนะครับราศีตุลนะฮะ ไพ่ใบที่1นะครับมหาเล็กถ้วยนะฮะใบที่2นะครับ The Emperor ใบที่3 8เหรียญใบที่40เหรียญใบที่5 Hierophant โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับราศีตุลผมบอกเลยว่าครึ่งปีแรกเนี่ยโหโชติช่วงชัดชวานมากนะครับมีโชคมีลาภมาแน่นอนนะครับในครึ่งปีแรกตั้งแต่มกราไปนับเลย6เดือนนะโชคลาภมาความรักสุขสมบูรณ์ราศีตุลนะฮะ The Emperor นะฮะงานการงานมั่นคงผู้หลักผู้ใหญ่การสนับสนุนมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศด้วย นะครับแล้วก็ไพ่ใบที่3นะครับการงานขยับดีกว่าเก่าได้ไพ่8เหรียญดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะในครึ่งปีแรกนะครับแล้วก็10เหรียญน่ายินดีกับราศีตุลนะ โอ้โหไพ่10เหรียญนะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยโกยเงินอย่างเดียวเลยผมบอกเลยนะโกยเลยนะโกยเงินนะยิ่งไปกว่านั้นใบสุดท้ายนะฮะ Hierophant ผู้หลักผู้ใหญ่การสนับสนุนนะฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยอวยชัยเทพเทวดานะครับเปิดดวงให้คุณแล้วสำหรับราศีตุลนะครับในครึ่งปีแรกทั้งหมดทั้งมวลคือการพยากรณ์จากผมศรรักลิเกนักพยากรณ์เชื่อสิเป๊ะ